สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เรามาพบกับเกม Missing เกมนี้เป็นเกมแนว FPS สยองขวัญสั้นๆ เรื่องราวมีอยู่ว่า ลูกสาวของตัวละครเราได้หายตัวไปโทรเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบเลย สงสัยกลายเป็นเด็กใจแตก ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไม่ใช่ละ เพราะว่าลูกสาวไม่ยอมตอบรับสายโทรศัพท์เลยสักนิดนึงและไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันแล้ว คนหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องเป็นห่วง ก็เลยออกตามหา จนมาถึงที่นี่ กด ESC เพื่อพอสกด WASD Q สำรวจ กด Tab เปิดกระเป๋า กด E Interact หรืออ่าน เมาส์เป็นกล้อง โอเค ไม่เอานะซาร่า รับสายเข้า ให้ตายสิ เธอไม่รับสายเลย นี่ไม่สมกับเป็นลูกเลยนะ ทำไมอยู่ๆก็หายไปโดยที่ไม่บอกอะไรพ่อเลย อย่างน้อยก็ยังทิ้ง location เอาไว้ก็ยังดี ก็ยังตามได้นะ มาอยู่ที่นี่นี่เอง ซาร่ามาทำอะไรในที่แบบนี้ กลางป่ากลางเขา ให้ตายสิ โทรศัพท์ก็แบตหมดเอง เอาเป็นว่าหาซาร่าแล้วออกไปจากที่นี่ดีกว่า เข้าสู่ประตูแห่งหายนะ อ๋อ เก็บได้6อย่างหรือเปล่านะ วิ่ง ฉันจะไม่ออกถ้าไม่มีซาร่า ไปซื้อตามร้านขายยาก็ได้ รู้สึกว่าจะไม่มีวิ่ง อุ๊ย นั่นมันเสียงซาร่า โอ้ ซาร่า ซาร่ารอจอร์จด้วย ต้องไปช่วยแล้ว ไม่รู้ว่าเราเป็นพ่อหรือเป็นแม่ แต่ที่แน่ๆเป็นผู้ปกครอง ลองดูทางนอกหน้าต่างก่อน เผื่อเราจะเห็นอะไรแปลกๆ โอ้ยแต่มืดเหลือเกิน อย่างน้อยก็น่าจะเอาไฟฉายมาหน่อยนะ กด E ติด ต้องหาทางอื่น ทางเข้าทางอื่นอีก ทางนี้ได้ไหมครับ ล็อก แต่ล็อกดูอ่อนนะ บางทีน่าจะหาอะไรมาช่วยในการงัดเปิดได้ หาของมางัดแงะอีก เยอะจังเลย แต่มืดอ่ะ กล่องฟิว เหมือนว่าจะมีฟิวที่หายไปอยู่นะ แล้วมืดแบบนี้จะหาอีท่าไหน ฮะ อุ๊ย ใครอะ ล็อก ถ้าเกิดว่าทำให้พลังงานกลับมาใช้ได้น่าจะเปิดได้เหรอ อ๋อ กล่องฟิวส์นั่นไว้ใช้เปิดตรงนี้ แล้วตรงนี้ บันทึก นอกจากฉันแล้วไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่ชั้นใต้ดิน เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเข้าไปในนั้น ฉันก็เลยเอาฟิวส์สำหรับปลดล็อกประตูออกไป เพราะยังไงมันก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าในการเปิด จะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าในนั้นมีอะไรอยู่ เฮ้ และนี่ ไขควง น่าจะมีประโยชน์นะ เก็บไว้ดีกว่า กล่องเครื่องมือเก่าๆ ค้อนน่ะ เอาไปได้ไหม ไม่ได้เหรอ แต่นี่มันจะมืดเกินไปแล้วนะ ปรับแสงก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าของมันจะใช้อัตโนมัติให้ไหมนะ ตรงทางขวานี้ไม่มีอะไร แปลว่า เราต้องใช้ไขควงนี่งัดเข้าบ้านเหรอ อุ๊ย อะไร ลองไปดูก่อน จะไม่ออกถ้าแบบไม่มีซาร่า ก็บอกแล้วไงว่าไปซื้อตามร้านขายยาก็ได้ มืดเกินจริงๆเกมนี้ โอเคใช้แล้ว เรางัดประตูโดยการใช้ไขควงได้แล้ว แต่ว่าไขควงพังแล้ว พังได้ไง ซาร่า ลูกพ่ออยู่ไหน ไม่ตอบแฮะ ต้องไปตามหาเธอ และพาเธอออกไปจากที่นี่ เอาล่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ บันทึกอีกแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันลืมตัวเลขในการปลดล็อกอีกแล้ว นี่ฉันจะมาพลาดกับเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ไม่ได้นะ ก็รู้แหละว่าพวกเขาคงไม่ชอบ แต่ว่าฉันก็ได้ล็อกตัวใหม่มา แล้วก็ทำรหัสผ่านเอาไว้ที่มันง่ายมากๆ จะได้ไม่ต้องลืมอีก ใครที่ไม่ชอบ เดย์แปลว่ามีมากกว่าหนึ่ง ก็นั่นสินะ แก้วชาก็มี2ใบ แปลว่าที่นี่ต้องมี2คน เอ้ยน้ำดูสกปรกนะเนี่ย มองไม่เห็นก้นเลย ไม่อยากทำแบบนี้เลย อุ้ย มีกุญแจละ กุญแจเฮ้ยก็ยังชั่วหน่อยนึกว่าหันไปแล้วจะเจอ ฟิงอะไรอย่างเงี้ย มีให้ทิ้งด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ ก็แค่ฝุ่น ตกใจหมดเลย นึกว่ามีอะไรผ่านหน้าไป ปลดล็อกกันได้ไหม ไม่ได้อะ เธอนั้นช่างสมบูรณ์แบบ ฉันคอยเฝ้ามองเธอไม่ได้หลายวันแล้วตอนนี้ จากการที่ได้ศึกษาตัวเธอแล้ว ทำให้แน่ใจว่าเธอนั้นตรงตามเกณฑ์ทุกประการที่จะทำให้พิธีกรรมนั้นได้ผล จากที่ดูดูแล้ว ดูเหมือนว่าถ้าจะให้จับตัวเธอเนี่ยมันก็ง่ายนะ แต่ยังไงก็ต้องระวังตัวเอาไว้ จะมาทำพลาดตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะสำเร็จแล้ว คือจับซาร่ามาทำพิธีกรรมบางอย่างอย่างนั้นเหรอ มีอะไรเปิดได้ไหม ไม่มี ตอนนี้ก็น่าจะทำไปแล้วแหละ พิธีกรรม มาจากตรงนี้เหรอ ตรงนี้รกมากเลยนะ หวังว่าซาร่าจะไม่เป็นไร ปลดล็อกแล้ว มีฝุ่นเยอะจังเลย ตรงนี้มีแก้วชาอยู่หนึ่งใบ บางทีซาร่าอาจจะถูกตอนแรกถูกเชิญมาแบบปกติดีที่นี่ แล้วก็โดนหลอกอะนะ ว้าว ต้องไปหารหัส อยากเปิดไฟอ่ะ ฮัลโหล ไม่ต้องตอบก็ได้ แล้วเราจะหารหัสยังไงดี ตกใจ นาฬิกาไม่น่าจะใช่เกี่ยวอะไรเท่าไหร่ คิดว่านะ เมื่อวันก่อนตำรวจได้มาค้นที่บ้านของฉัน ฉันรู้ว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาเจอห้องลับของฉันแล้วก็ พวกเขาจะต้องจับกุมฉันในทันทีแน่ และทั้งหมดที่อุตส่าห์ลงทุนลงแรงไปก็จะสูญเปล่า เพราะงั้นด้วยความแพนิค ฉันก็เลยตัดสายไฟที่เชื่อมต่อกันกับคันโยกที่ประตู ถ้าทำแบบนั้นตำรวจก็จะไม่สามารถที่จะลากคอฉันออกไปได้ ทีนี้หนทางเดียวที่จะเข้ามาในนี้ก็คือการใช้วาล์วแมนนวลที่อยู่ในชั้นใต้ดิน ยังไงฉันก็ต้องไปล็อกทางวาล์วนั่นด้วยอยู่แล้ว จะให้ใครรู้ความลับของฉันไม่ได้ แต่ก็เขียนเอาไว้อะนะ ติ๊กตอกติ๊กเอ๋ออะไรอ่ะ หยิบไม่ได้เหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เฮ้ เตียงจำเป็นต้องมีกุญแจอย่างนี้ด้วยเหรอคะ มีเข็มฉีดยา แปลว่าเคยฉีดยาใครในห้องนี้อย่างนั้นเหรอ เสียงมันเหมือนกับข่วน แต่ว่ามันมาจากข้างบนนั้น เอ๊ะ ใครข่วน ต้องมีทางขึ้นแหละ เหมือนว่าจะมีปุ่มอยู่ที่รูป สงสัยจัง แป๊บหนึ่งนะ ขอสำรวจห้องก่อน วันก่อนเธอสามารถเดินออกมาจากห้องนอนได้ แต่ว่าโชคดีที่ฉันยังอยู่ที่นั่น และคอยคุมเธอเอาไว้ได้ทัน ยังไงซะ เธอก็ต่อต้านฉันไม่ได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเธอเกือบจะทำฟิวตกลงมาจากชั้นบนของหนังสือก็ตาม งั้นฟิวที่เราต้องใช้ ฉันควรที่จะไปดูที่ชั้นหนังสือหรือเปล่านะ แปลว่าเราต้องมาอ่านก่อนเนาะ แทบอ่านไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่ายังมีอันที่ไฮไลท์เอาไว้อยู่ ทุกอย่างได้ผ่านพ้นไป ทุกประสบการณ์จะถือกำเนิดและตายเป็นวัฏจักร สงสัยจะทำการคืนชีพแน่ๆเลย ชั้นหนังสือ อ๋อ พระเจ้า นั่นเลือดเหรอ หรือว่าจะเป็นของซาร่า หึ เหมือนมันนำทางไปด้านหลังชั้นหนังสือนี่เลยนะ เอาเป็นว่าเราลองไปกดปุ่มดูก่อนไหม มีภาพตอนเกิด แต่งงาน ตอนเป็นเด็ก และอันนี้จะเป็นคำใบ้หรือเปล่านะในการกด Everything past everything experience birth and death cycle ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าต้องกดตามหนังสือหรือเปล่า แต่ก็ดูไม่ออกว่าอันไหนมันเป็น experience และเป็น past นะ งั้นอะตามวัฏจักรก็ต้องอันนี้ อันนี้ ได้ละ ตามวัฏจักรแบบปกติเลย แล้วมันมีอะไรเอ่ย อยู่นั่น ฟิว แต่ว่าเรายังไม่ได้รหัสเลยอ่ะ ยังไม่รู้รหัสเปิดกล่องอันนั้นเลย ได้เปล่าเนี่ย อึ๊บ อ้าว โอ้ ต้อง ไปหามาอีก2อัน โอ้ย แปลว่าน่าจะในกล่องนั้นอันนึง แล้วก็ที่ชั้นหนังสืออันนึง แต่ว่าที่ชั้นหนังสือเราควรทำไงเนี่ย เขาคงไม่เลี้ยงเลขหรอกเนาะ อ้าว เออ ง่ายจริง ฮะ ว้าว เอาไว้ใช้ทำอะไรล่ะเนี่ย และฟิลหนึ่งจริงๆด้วย ต่อไปก็เหลือฟิลอีกอันนึงที่อยู่ชั้นบน แต่ เลขมักง่ายเหลือเกินนะ เขาบอกว่า ทะเลาะกันมีถ้าเกิดว่าฉันเอื้อมถึงแล้วก็นะ อ่ะ ได้ละ ฟิลนี่น่าจะมีประโยชน์ ครบแล้ว มีเสียงนกน้อยขับขาน ดอกไม้ผลิบาน เอาล่ะ เรียบร้อย ซาร่า อยู่ไหน เขาให้เราใช้วาล์วด้วยอ่ะ เปิดคันโยกอะ อะไรเลยเนี่ย ห้องทรมานเหรอ ไอ้บ้าตัวไหนมันทำแบบนี้เนี่ย ใช้วาล์วตรงนี้สินะ สำรวจก่อน เลือดนี่ยังดูสดใหม่อยู่เลยนะ ทำเอารู้สึกอยากอ้วกเลย คงต้องใช้วาล์วแล้วล่ะ เอาล่ะ หมุน เสียงเหมือนกับว่ามีบันไดนะ น่าจะลองไปเช็คดูหน่อย น่าจะไปดูที่ห้องใต้หลังคาเนาะ เอ๊ะ โอ้ ไม้กางเขนกลับหัวด้วย อุ๊ย โอ้ไม่นะ ติด เฮ้ย ไม่ไหว เปิดไม่ได้ แต่ว่ามันจะต้องมีทางออกสิ เพราะว่ามันเหมือนซาร่าจะโดนขังไว้ในนี้ด้วยป่ะ ฮะ อะไร พิธีกรรมนี้สมบูรณ์แล้ว เธอพร้อมแล้ว เฮ้ย คุณพบซาร่า กดคีย์อะไรก็ได้ วันได้ผ่านไป และไม่มีใครพบซาร่าและตัวคุณ จากวันผ่านเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นเดือน ตำรวจได้ตามร่องรอยของคุณไปถึง location นั้น แต่ว่าเมื่อพวกเขาไปถึง ที่นั่นก็ได้ถูกทิ้งร้างเอาไว้ ไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิต ผู้คนก็เริ่มที่จะตั้งทฤษฎีต่างๆนานา แต่สุดท้ายพวกเขาก็หยุดทำการค้นหา นี่จะกลายเป็นปริศนาตลอดไปว่าในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณที่เล่นครับ นี่เป็นเกมแรก รู้สึกสนุกมากๆเลยกับการที่ได้ทำเกมเล็กๆแบบนี้ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่เข้ามาเล่น ทางเราหวังว่าเราจะได้สร้างเกมมากกว่านี้ในอนาคต ในฐานะผู้พัฒนาแบบเดี่ยวแล้ว มันก็ต้องใช้เวลาในการทำมากเลยล่ะ เพราะงั้นคงจะอีกสักพักกว่าจะได้ทำเกมหน้า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม Missing โดยรวมแล้วว่าอยู่ในระดับปานกลาง puzzle ก็ไม่ยากเกินไป ส่วนความสยองก็ ไม่ได้สยองแหละ ถ้าให้สรุปแล้วเหมือนกับว่ามีคนจับตัวซาร่ามาเพื่อทำพิธีกรรมบางอย่าง อาจจะเป็นการพิธีกรรมที่ว่าให้สิงสู่อยู่ในร่างนั้น ให้อัญเชิญปีศาจซาตาน สิงเข้าไปในร่างของซาร่า หรือไม่ก็ตั้งใจจะชุบชีวิต ใครสักคนหนึ่งและใช้ร่างของซาร่าเนี่ยมาเป็นเหมือนกับภาชนะ แต่ว่าเรื่องการชุบชีวิตเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่ต่ำมาก เพราะว่าเราไม่เจอร่องรอยของ การที่จะมีคนอยู่มากกว่าหนึ่งคนเลย ดูแล้วทั้งบ้านเนี่ย มันมีคนอยู่แค่คนเดียว ถ้วยน้ำชาที่เห็นสองใบก็น่าจะเป็นเพราะมีซาร่ามาด้วยแล้วหนึ่ง แต่นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรที่บ่งชี้ว่าเขาจะอยู่กันหลายคน อย่างห้องนอนก็มีห้องนอนอยู่ห้องเดียว ยังไงสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย